สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ ทางด้านความเชื่อสายมูเตลูค่ะ เน้นนะคะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ คิดตี้จัง Channel ได้คาถาและคำกล่าวเบิกทรัพย์เมืองมนุษย์ มาจากแม่ชีท่านหนึ่ง ท่านแนะนำมาค่ะว่าให้ลองทำดู หากใครมีหิ้งพระพุทธรูปหรือหิ้งสักการะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างที่คิดตี้จังถ่ายทำนี้นะคะ เป็นหิ้งกุมารค่ะ ให้เราจุดธูปทั้งหมด สิบหก ดอก หันหน้าเราเข้าสู่หิ้งพระหรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เราบูชาไว้นะคะ ถ้าหากใครไม่มี ให้เราหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือ หรือทางทิศตะวันออกนะคะ ห้ามหันหน้าลงทางทิศใต้ หรือทางทิศตะวันตกเด็ดขาดนะคะ ขอย้ำนะคะ ห้ามหันหน้าลงทางทิศใต้ หรือทางทิศตะวันตกเด็ดขาดนะคะ ให้หันหน้าขึ้นทางทิศตะวันออก หรือทางทิศเหนือนะคะ ให้เราจุดธูปทั้งหมด สิบหก ดอก แล้วตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องตามด้วย อิติ อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ นะโม ลาภะ ลาโภ ลาเพ ลาภัง ภะวันตุเม ไหลมามาหาพวกเจ้า มีมามะมะ ข้าพเจ้า ให้เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ให้ถูกต้องชัดเจนเสียงดังฟังชัดนะคะ อย่างเช่น ข้าพเจ้า นางสมคิดน้อยภูมิ เกิดวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า ปีระกา อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสาม อันนี้เป็นตัวอย่างที่คิดตี้จัง Channel ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐาน เคยลำบากมามากเท่าไหร่ นับตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม ร้อยเท่าพันเท่า โชคหนักหล่นทับ รับทรัพย์ล้นมือ เงินทองไหลมา เทมาไม่ขาดสาย มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอบคุณ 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 แล้วเราก็ปักธูปลงที่หน้าหิ่งหิ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าหน้าหิ้ง องค์พระพุทธรูปที่เรามีนะคะ ถ้าหากใครไม่มีพระพุทธรูปหรือหิ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบูชา ให้เรานำธูปสิบหกดอกนี้ ไปปักไว้กลางแจ้งของบ้านเราเลยนะคะ คิดตี้จัง Channel ก็ได้แต่ชี้แนะแนวทาง สิ่งไหนทำแล้วปัง ทำแล้วดัง ทำแล้วเฮง ทำแล้วรวย คิดตี้จัง Channel ก็จะนำมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ